มันบอกผมว่ามันมาฟาปูผมว่าปู มันบอกผมอย่างนี้ <laughs> ตลกอะไรเนี่ย
แล้วมึงแล้วคือมึง
มึงเปิดวงมาเป็นกระซิบ เปิดวงมาเป็นกระซิบ
แล้วมึงก็บอกว่ามึงพากูมาเป็นเพื่อนโอเคไหม
ไอ้คน
เหมือนข่มขืนศพอะจริงๆว่า ไม่ได้ ไม่ได้โอ้โห อะไรนะ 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 อะไรนะพูดว่าอะไรนะ เรา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จำไม่ได้เกมท่าแลบบินมันท่าไหนนะ แลบบินแลบบิน
218 218อย่าข่มขืน
แล้วเรา
218อย่าข่มขืนเขา
วันนั้นเขาไปแล้วนะ
สรุป อย่าเลยทำเลย
กัน
สรุปคืออย่าใช่ปะเขาจะได้ออกไปเลย
กัน
ฮะ ที่รัก ที่รัก อย่าโอเคแล้วไป
คือมึงได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
มันเป็นเรื่องปกติของแฟนปะ218หรอวะ เอออันจริงๆว่ามึงพูดจนกูขำเลยมึงไม่เป็นการกดแล้วอ่ะ ไม่ทำได้ไหมทำไม่เป็น ก็แล้วมันทำไม่เป็น กดทำไม ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เอ๊ะเดี๋ยวตบมือข้างนอกงงมากโอ้โหเกินไป เธอไม่เอาไม่เอาท่านี้มันเหมือนข่มขืนศพคนที่รักไม่ได้ จริงๆน่ากลัวไม่เอา มันลงจะต้องอุ้มเขา ทำไมเธอไม่ทำให้เขาทำไมเธอต้องให้เขาทำให้เธอด้วย ฮะ ใช่มันยังไม่เสร็จอะค่ะบอกว่าทำไม่เป็นแล้ว
อะไรหรอ
ใครเปิดเพลง
ฮัลโหล
มึงมาทำอะไรก่อนงงมาก ไม่ ลำโพงบ้านปูเก็บไม่ได้แล้ว มาทำไม แป๊บนึงพ่อกูอยู่ไหนพ่อกูอยู่ไหนแป๊บนึงพ่อกูอยู่ไหน พ่อกูอยู่ไหนใช่พ่อกูไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม พระเหรอป้าหมา ป้าหมาอยู่ไหนครับ ฟาร์มอะไรวะกิมเราฟาร์มอะไรอยู่วะ ข้าวข้าวข้าวปลาข้าว เกี่ยวข้าวอยู่ครับ ใช่แล้วอยู่โซฮาแล้วก็เฮดดี้แล้วก็กิมจิแล้วก็โซฮาไอโซฮาเอาไปแล้วอยู่กับเจ้า อ่ะเพิ่งมาเมื่อมันน่าจะเพิ่งมาถึงปุ๊บมันเปิดเพลงให้ฟังเลย โอ้ยสวัสดีครับ ป้าจุ๊บมาก
เปิดวงโทรศัพท์นะ
ว่า
<laughs> เอาไงกับลูกดี
เข้าไปแทงเข้าไปแทงเลย
ลูกโทรมา ลูกโทรมาบอกว่าอยู่โพอยู่ข้าว
อ๋อ
ทำข้าวอยู่
บอกว่าป๊าป๊ามาเก็บลำโพงที่บ้านปูแล้วก็มาเจอหนูเนี่ยแล้วก็วิ่งเข้าไปแทงเลยเนี่ย วิ่งเข้าไปสาวยับยับเลยเนี่ยเดี๋ยววิ่งเลย
ได้ โอเค ได้
โอเค
อ๋อห่างขาบ้างไม่ได้เจ็บ ฮะ
หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว
ไปไหน ไปไหนไปไหน หนูไม่ได้ยินเสียงพี่อะ
มานี่มานี่
ค่ะทำไมอ่ะ
อ๋อโทษที
อื
<laughs>
ม
หนูไม่รู้หนูมาส่ง
อืม อืม
มันมีกฎ
อืม
ก่อนตายจะจำได้ ทำอะไรกัน
หนูจำไม่ได้เลยปะแต่ทำไมเจ็บตรงขางงมาก
ฮะ
ปะ อะไม่ใช่
อะไรนะอะไรนะ
ปะฟาร์มจนเหนื่อยมา
เมื่อกี้บอกว่าเจ็บตรงขาไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ได้พูดมึงปากไม่ดีนะเนี่ยไอ้
อ๋อ
มาทำอะไรกัน
ตานอนทำไม
โซฮันบอกว่าเครียดบอกว่าเห็นหนูเครียดกับกิมมาทั้งวันเลยพามาคลายเครียดแต่เอ็ดดี้ไม่เห็นชวนพากิมคลายเครียดเลย
อืม
ฮะ
กิมกับเอ็ดดี้ยืนหน้าประตูรอโม
ฮะรอทำไม
ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่ไงก็โซฮันบอกว่าหนูเครียดมาทั้งวันแล้ววันนี้ร้องไห้แล้วก็เครียดทั้งวันโซฮันก็เลยพามาคลายเครียดครับ
ได้ทำอะไรกันไหมเอาจริงๆ
ไม่ได้ทำ
เอาดี
อืม
นอนเฉย
ๆเอาดีๆ
อืม
เอาดี
อืม
ๆอะฮะ
มีดในมือสั่น
ๆได้ทำกันไหม
นอนบนเตียงแล้วเขาก็บอกเออทำก็ทำ
แล้วได้ป้องกันไหม
ปั๊บ no
อ้าว
ตอบแบบมั่นใจ
เสร็จไหม
ฮะ
เสร็จภารกิจไหม
ฮะ
หนูได้ป้องกันไหมลูก
ภารกิจครับ
อ้าว
ภารกิจครับเอา
แล้วหนูป้องกันไม่ได้ป้องกันแล้วถ้าเกิดหนูท้องขึ้นมาเนี่ยทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรครับให้ปลาเลี้ยง
ฮะ
คือหนูจะเอาลูกอีกคนหนึ่งเหรอ
พี่จะเลิก พี่จะเลิกชักเว่าชักเมา
โซฮันบอกว่าอยากมีลูกชายครับ
หนูคิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จำได้เลยนะถ้า218 217
เชิบเชิบเชิบ
เนี่ยท่านี้หรือเปล่าเนี่ยโยโย
ไม่ใช
เมี่ยงพ่ระเมี่ยงพระ
งงมากอยู่ดีโดนบิน
กับ
โกหกป้าโกหกป้า
ตายจะตายไปไป
โกหกป้า
ไป
ทีนึงจ้ะ
ตาย มา ช่วยก่อนสิมา
โกหกป้า
เป็นหมอแล้วเอาใหญ่
เอ้า ตายแล้วเหรอ
อย่าทำลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวให้กิมมากระจอกขากทู่ก่อน เตรียมเลยเตรียมเสียใจเลยบอกเลย กิมจิลูก
เอาข้าโมซีทำไม
กิมจิลูก
ฮะ
หนูพูดกระจอกขากทู่เร็ว
ดอกค่ะทู
อืมเห็นป่ะ
โมชิกระจอกขากทู่
ข้าโมซีทำไม ไง
ไม่มีมั้ง
เออใช่
โมโมชิบอกฟาร์มข้าว
ไม่มีมั้ง
ก็ใช่ฟาร์มข้าวแต่ว่ามันเสร็จแล้วเพิ่งมาตรงนี้ไง
อืม อืม
อ๋อ
ใช่
ไม่ได้
เร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โกหกเหรอ
ดูโซฮาก็รู้อ่ะ no ไม่ใช่
โตฮานใช่ไหม
ผมไม่รู้เรื่องผมจะหยบ
ได้จบ
โตฮาน
โอ้ไม่รู้เรื่อง
เดินแต่ทาน
โตฮาน
ครับ
แบบว่า
ไปทำข้าวมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวทำไม่ได้ทำข้าวประมาณ
โหแล้วที่แก้มมีรอยจุ๊บมีรอยจูบด้วยดูดิ
ทำ
ดูดิ
เนี่ย
น้ำนมข้าวป้าหมาทำน้ำนมข้าวโอเค
ทำไมมีรอยจุ๊บรอยจูบมันเต็มเลย
ทำไมมีรอยลิปสติกเต็มหน้าเลยเต็มตาเลยลูก
จุบกันไว้เพื่ออะไรวะ
อืม
จองเขาเรียกว่าจอง
เออใช่ใช่ใช่จอง
ก่อนเอาไว้แต่งไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
มึงจะต่อยหัวน้องเขยกูเหรอ
มานี่หรอกมันเชยแล้วไอ้จาขอบเลยอ่ะไปบนเขาด้วยอ่ะ
มา ถ้าสมมุติป้า มึงเงียบดิจ้ามึงเงียบดิมาถ้าสมมุติป้าทำม้ามีสาวไหมอ่ะ
จริงๆดี
ฮะ
สวัสดีครับป้า
ซาว ซาวเอฟเฟกต์
เศร้า
มา
อ่า
เหรอ
มีซาวไหม
ใช่
หนูอยู่บ้านปูครับ
ไม่บอกหรอก
หนูอยากได้ยินจากมาม่า
ดูพี่บิ๊กมาหาสาว
ป้าจะฟังคนเดียว
เด็กเอ็น
อ่า
ใช่พี่บิ๊กมาหาเด็กเอ็น
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันพูดอะไรไม่หยุดเลยนะ
ไอ้จ่าขอบมึงพูดอะไรของมึงวะ